ตอนนี้ก็อยู่ช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมงนะครับ อากาศหนาวมาก มีหมอก บางๆอยู่บน ยอดดอยอินทนนท์นะครับ บรรยากาศดีมาก นึกนะครับ ถ้าเกิดว่ามาช่วงเช้าเนี่ยยิ่งจะอากาศจะดีกว่านี้อีกนะฮะ นี่วิวรอบๆนะครับ โอ้ นั่นรถผมครับ จะบอกทำไม โอ้ สุดยอดเลย ค่าระดับความสูงอยู่ที่ประมาณ 2,157 เมตรนะครับ โอ้ย